นี่ จริงๆแล้วใบนี้เป็นเมนบอร์ดที่ไม่ได้น่าสงสาร แต่ว่า ตอนนี้กลายเป็นเมนบอร์ดที่น่าสงสารแล้ว ถ้าทุกคนจำได้ ผมเคยแพ็คน้องไปแล้วทีหนึ่ง และนำส่งไป เจอกับ user ที่ ผมมองว่าไม่ดี เนื่องจาก เอาน้องไปแล้ว คือเคยมาซื้อสินค้าอื่นของผมก่อน แล้วผมก็บล็อกไปแล้ว และอยู่ดีๆกลับมาซื้อสินค้าของผมได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่เคสนี้นะ หมายถึงเคสที่ ก่อนหน้านี้แล้วน้องถูกส่งกลับมา เป็น ASRock H87 Performance ที่ผมเคยแพ็คไป ผมไม่ได้ดู เราไม่ได้เอะใจไงว่า เฮ้ย เคยบล็อกไปแล้วนี่หว่า แล้วคราวเนี้ย พอ user ท่านนั้นรับไปใช่ป่ะ ก็ไป test บอกว่าติดแต่ สล็อตการ์ดจอติดช่องเดียวช่องนี้ ช่องนี้ไม่ติด หนักเลยอะ แล้วก็ส่งกลับมาใช่ไหม พอส่งกลับมาปุ๊บ ผมก็ test ทีเดียวติดเลย มีคลิปวิดีโอ มีอะไรทุกอย่างแจ้งทางเจ้าหน้าที่หมดเลย แล้วก็เลยมารู้ว่า อ้าว นี่คือคนที่เราเคยบล็อกไปนี่หว่า เพราะว่าแปลกๆ แล้วก็มีร้านค้าหลายร้านเลย ที่แจ้งว่าให้ระวัง user นี้ คือเป็นแบบ แนวแบบบุคคลอันตรายอะ กลับเข้าไป เฮ้ย ยังเจอคอมเมนต์ของเราอยู่เลยนี่หว่า ว่า เฮ้ย คนนี้มันน่ากลัวไม่โอเค ให้รีบหนี <laughs> น้องเลยกลับมา แต่กลับมาดีครับ ใช้ดี test แล้วปลอดภัย แล้วได้ user ใหม่ แล้วก็หวังว่า user นี้จะ ดูแลน้องอย่างดี คิดตอนก่อนคุยก็รู้แล้ว แต่อันนั้นไม่ได้คุยไง นี่คือ serial number นะครับ พอเราคุยเราจะรู้ว่า เอ้ย ว่า เอ้ย คนคนนี้เขา เป็นยังไงนะ อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูขารับ อันนั้นบล็อกแล้วมากดซื้อได้ยังไงก็ไม่รู้ หลอนเลย นี่ครับ แล้วพอเปิดข้อพิพาทใช่ไหม สินค้าไม่ได้เป็นอะไรเลย ผมก็ชนะใช่ไหม ชนะปุ๊บสรุปผมได้คอยมา 300 คอย ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มหรอก บอกเลยว่า สิ่งที่ผมอยากได้คืออยากให้สินค้าของผมที่ผม คัดกรองแล้ว อย่างตั้งใจเนี่ย อยู่ในมือของ user ที่ดี แค่นั้นเลย เมนบอร์ดจะได้มีความสุข ได้ใช้อย่างเต็มศักยภาพและไม่ถูกทำร้าย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยใช้อย่างดีเลย เอาไปอีท่าไหนอย่างนี้ มึนเลย แต่กลับมาผมเช็คทุกอย่างครับ ดี ดีงามเลย ส่วนคลิปที่ เคสตอนกลับมาต้องส่งหลังบ้าน ใครอยากได้ก็ทักทายกันมาหลังบ้านนะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลของ เขาเรียกอะไรดี ข้อมูลเชิงลึกอ่ะ ก็เลยไม่ได้อยาก เผยแพร่เป็นสาธารณะเท่าไหร่ แต่ถามว่าเผยแพร่ได้ไหม มันก็เป็นข้อมูลสาธารณะในบางส่วน คิดว่าเผยแพร่ได้ แต่ก็ไม่อยากเผยแพร่ ก็เลยใครอยากได้ก็ส่งหลังบ้านให้ดูว่า เนี่ย user ที่ไม่ดีเนี่ย ใครวะ ก็จะรู้กันไป แต่อย่างน้อยผมก็ไม่เปิดเป็นสาธารณะไง ก็ ไปถาม AI ไว้ AI ก็บอกว่า อย่างเงี้ยดีแล้ว ก็เชื่อ AI ไว้หน่อย ส่วนถ้าท่านอื่นเอาจากหลังบ้านแล้วไปเผยแพร่ก็ไม่ผิดผมแหละ เพราะว่าผมไม่ใช่คนเผยแพร่ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้จะป่องๆนิดนึง เราจะใส่เข้าไปในกล่องที่นุ่มๆนี้ เดี๋ยวฝาหลังจะแพ็คตามไป นุ่มแบบนี้ แพ็คฝาหลังก่อน ใส่นี่ไปดีกว่า ฝาหลังใส่ในนี้ไปนะ นี่มันซองการ์ดจอนะเนี่ย ก็ฝากด้วยนะครับ ส่วนถ้าประกอบไม่สำเร็จนะครับ รายการที่ทำขึ้นมานะครับ เป็นชื่อเทสให้โลกจำแล้วนะครับ ชื่อรายการ เทสให้โลกจำ AI ตั้งให้ อันนี้ก็คือฝาหลังนะ เป็นอย่างนี้นะ ส่วน ท่านที่ต่อราคาผม ต่อที่600 บาทเนี่ย ถ้าในแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย ต่อผม 600 นี่ไม่ได้นะ ส่วนถ้าอยากเห็นราคาพิเศษที่แบบว่า อุ้ยพิเศษจัดๆอ่ะ ต้องเข้ามาดูที่เว็บไซต์ผมเอง แต่ผมก็จะไม่พิมพ์ ในแพลตฟอร์มอื่นนะ เพราะว่าเกรงใจเขา เราเกรงใจเขาอะ ก็ search ใน Google ได้ครับ ดูใน YouTube ได้ครับ เขียน Gling-Computer บน YouTube หรือว่า Gling-Computer ใน Google ก็ขึ้นเลย ราคาพิเศษก็จะมีที่เว็บไซต์ของผมนั่นแหละ เพราะเราเป็น เจ้าของร้านใช่ปะล่ะ ทำเว็บมาแล้วก็ได้ราคาพิเศษได้ไง แต่ถ้าจะใช้โค้ดเคิร์ดอะไรก็ต้องตามแพลตฟอร์มนะครับ จะมีโค้ดให้ใช้ แต่ถ้าเว็บผมก็พิเศษเลย แต่ไม่มีโค้ด มีโค้ดก็คือต้องคุยกับผม ผมอะคุยกับผม ผมก็เป็นโค้ช เป็น life coach โค้ชไปในทางที่ผิดๆ <laughs> ล้อเล่นนะ โค้ชไปในทางที่ดีดิ เป็น right coach ได้ไหม ไม่ right ไม่ซ้ายอะ ขวาโค้ชได้ไหม สรุปเลยน้องก็น่าสงสารนะครับ ไปเจอ user ไม่ดี user ท่านนี้นี่บอกเลย ถ้าพูดยาวอ่ะ ก็คือ ถามร้านค้าอื่นๆได้เลยอ่ะ คนเนี้ยหนัก การคุยโคตรมึนเลย โคตรแปลกเลย จริง ส่วนมาก ก็ที่เคยแจ้งครับ คนที่จะมาซื้อสินค้าผมเนี่ย ส่วนมากก็จะเห็นผลงานผมจาก YouTube หรืออะไรเงี้ย ก็จะคุยกันดี มีแต่ user ดีๆเข้ามา บางคนก็มีฝีไม้ลายมือที่เก่งกว่าผม เข้าใจในอุปกรณ์แล้วก็ รักในคอมพิวเตอร์ อันนี้สำคัญนะ รักในคอมพิวเตอร์เหมือนกัน คำนี้แม่งจบเลย คำเดียว ถ้าบอกว่ารักในคอมพิวเตอร์คือ มันจะมีรายละเอียดอย่างอื่นตามมาเอง แบบ ทั้งการใช้งาน การประกอบการเลือก power supply อย่างคนที่ รับ การ์ดจอไป แต่ละคนล่าสุดเนี่ย power supply โหดๆทั้งนั้น 80 พัดทอง โอ้โห แบบ ระบบไฟ มีสายดิน ละเอียดละออ อะไรเงี้ย ส่วนมาก แต่มาเจอเนี่ยก็มึนเลย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า น้องก็จะได้กลับไป สู่ user ที่ เป็น user ใหม่ คนนี้ พูดคุยกันแล้วจะนำไปใช้กับ i5 4460 แล้วก็ GTX 1050 Ti work work ครับ ใส่ได้ยัน i7 4790K ครับ ใบเนี้ย มันหมดยุคของคนเขาเรียกอะไรอะ หมดยุคของคนที่จะมาทำให้สังคมค้าขายออนไลน์ไม่ดีเสีย ได้แล้วอะหมดได้แล้วอะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จัดการเด็ดขาดให้หน่อย แล้วก็ เดี๋ยวนี้ ก็มี YouTube ที่คอย เก็บ หลักฐานตามแพลตฟอร์มก็จะมีหลักฐานขึ้นอยู่เป็น Media Footprint ใช่ปะเขาเรียกอย่างนี้ปะ เออ มันควรจะเป็นยุคของคนรักคอมพิวเตอร์ ยุคของเทคโนโลยีจ๋า นี่ปี 2025 แล้วนะ Power Supply ในสมัยนี้ส่วนมากก็มี 80 พัด ขายกันให้โจงครึ่มเลย ยี่ห้อมีมากมายแต่ก็ต้องเลือกดีๆ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป ความล้ำสมัยมันเข้ามา ระบบไฟฟ้ามีคนให้ความสนใจกับ power supply มากขึ้น ที่จะจ่ายไฟให้กับ สินค้า เอ้ย จ่ายไฟให้กับเมนบอร์ด การ์ดจอ CPU อะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว คนที่ไม่ดีเราก็หนีให้ห่าง แต่ยังงงอยู่ว่าบล็อกไปแล้วมากดซื้อได้ยังไง อันเนี้ยแปลกใจ จริงๆ งงจังเลย เพราะฉันไม่เคย โอเคครับ เสร็จแล้ว รอรับได้เลยนะครับ ฝากน้องด้วย H87 Performance